สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะจัดว่าเป็นคลิปพิเศษที่สมัยจะมาบอกจุดดีจุดเด่นของแต่ละลัคนาราศีเนื่องจากว่าดาวหลายดวงก็ได้ทำการโคจรโยกย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วผลดีผลเด่นหรือข้อควรระมัดระวังของตัวคุณนั้นจะมีอะไรบ้างเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูอย่างที่เราได้ทราบกันดีนะคะว่าดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ที่เรือนมรณะของดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเมื่อมาโคจรสถิตอยู่ในภพเรือนเสียแบบนี้สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงเครดิตและความน่าเชื่อถือค่ะ ประกอบกันกับในระยะนี้ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตามาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีและดาวมฤตยูซึ่งความสัมพันธ์ของดาวพระอังคารและดาวพระพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรนะคะแต่ว่าดาวพระอังคารและดาวมฤตยูก็ถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูไม่ถูกกันสักเท่าไหร่นัก ดังนั้นในระยะนี้ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องโฟกัสให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของศัตรูเกี่ยวกับเรื่องของผู้คนค่ะเป็นช่วงจังหวะที่คุณยังไว้ใจคนมากไม่ได้ไม่ว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นคนที่คุณเคยไว้ใจหรือเป็นคนที่ใกล้ชิดตัวคุณมากเท่าไหร่ก็ตามเพราะจิตใจของคนเราไม่สามารถที่จะยังรู้ได้นะคะเมื่อก่อนเขาคิดดีกับเราก็จริงแต่ณปัจจุบันนี้เขาคิดอย่างไรไม่สามารถที่จะทราบได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตยิ่งในขณะนี้ดาวหลายดวงโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่เสียซึ่งถ้าไล่เรียงกันไปนะคะก็จัดว่ามีประมาณ 6-7 ดวงดาวเลยที่โคจรอยู่ในภพเรือนที่เสียของชาวลัคนาราศีธนู ทั้งดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ต่างก็โคจรสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา ดาวพระอังคารดาวพระพฤหัสและดาวมฤตยูก็โคจรอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาค่ะ ประการแรกที่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีธนูนั่นก็คือเรื่องของผู้คนชาวธนูในระยะนี้นะคะบุคคลที่เคยใกล้ชิดเคยสนิทสนมหรือเป็นคนที่ทำงานร่วมกันกับคุณเป็นคนที่คุณมองว่าเขาไม่ได้มีพิษไม่ได้มีภัยอะไร เขาอาจจะทำร้ายคุณในแง่มุมของชื่อเสียง หักหลัง คดโกง ติฉินนินทา หรือเอาเรื่องราวของคุณไปพูดต่อในทางเสียหายหายทำให้บุคคลอื่นเข้าใจตัวคุณผิดก็เป็นไปได้นะคะ อย่างที่สมัยได้บอกไปว่าช่วงนี้ไม่ควรที่จะไว้ใจใคร และไม่ควรที่จะเล่าความลับของตัวคุณให้คนอื่นฟังค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะเป็นไปได้ที่คุณมีเรื่องเครียดมีความกังวลใจมีความอึดอัดใจ คุณอาจจะเผลอเล่าความลับหรือว่าเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครบางคนฟัง สุดท้ายเขาไปพูดต่อ ไปติฉินนินทาต่อ แล้วทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะพูดคุยกับใครหรือระบายอะไรกับใครต้องดูคนสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าคนคนนั้นไว้ใจได้ไหมว่าคนคนนั้นเขาจะคิดกับคุณอย่างไร ถ้าคุณไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งเล่าดีที่สุดค่ะ อย่าเพิ่งระบาย เก็บไว้ก่อนก็ไม่เสียหายอะไร ลำดับต่อมาที่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีธนูให้ระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ เพราะว่าดาวหลายดวงมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ตัวคุณจะป่วยไข้ไม่สบาย ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นคนรักคู่รักคนใกล้ชิดตัวคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถืออย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เป็นต้น ซึ่งช่วงนี้นะคะ คนเป็นหวัดเป็นไข้เยอะ ไข้หวัดสายพันธุ์ต่างๆก็ค่อนข้างระบาด คุณก็จะต้องหมั่นดูแลตัวเองให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าไปในสถานที่ที่มีความแออัด หรือสถานที่ที่มีผู้คนจำนวนมากจนเกินไปค่ะ และชาวลัคนาราศีธนูคะ ประการต่อมาสิ่งที่สมัยอยากจะเตือนกันนั่นก็คือเรื่องของการงาน ในช่วงนี้นะคะ ดาวการงานโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา เป็นช่วงจังหวะที่คุณมีความเคร่งเครียดเกี่ยวกับการงานค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ คนที่ทำมาค้าขายนะคะ จะเริ่มมีความเครียดเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะคุณจะรับรู้ถึงสภาวะปัญหาทางเศรษฐกิจ ความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจการค้าการขายที่มันซบเซาลง ช่วงนี้อาจจะกระทบต่อการหมุนเงินของชาวลัคนาราศีธนูได้ จึงอยากจะเตือนกันตั้งแต่ตอนต้นคลิปนี้เลยว่า อยากจะให้คุณวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดี และถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะคะ ก็พยายามเก็บไว้ก่อนอย่าพยายามใช้จ่ายไปกับสิ่งที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์ การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือสุรุ่ยสุร่ายมันก็ทำให้เรามีความสุขในแค่ช่วงนี้ค่ะ แต่ในระยะยาวมันอาจจะสร้างความทุกข์ให้กับคุณก็เป็นไปได้ ส่วนประการต่อมานะคะ ในจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา ให้ชาวลัคนาราศีธนูระมัดระวังการแข่งขัน การมีคู่แข่งคู่กรณีคู่เปรียบเทียบต่างๆ ช่วงนี้คุณจะเจอคู่แข่งที่มีความเก่งกาจที่เขารู้เท่าทันคุณค่ะ เขาก็จะมองออกว่าจะสามารถเอาชนะคุณได้อย่างไรจะรับมือกับคุณได้อย่างไร เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูจะเจอคู่แข่งขัน คู่เปรียบเทียบ หรือคู่อริคู่ศัตรู ที่มีความไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งดีๆก็มีเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของคุณเช่นกัน แม้ว่าดาวหลายดวงจะมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่เสีย แต่ก็ยังมีดาวพระเกตที่โคจรเข้ามากระตุ้นอยู่ที่ราศีมังกร มากระตุ้นในเรือนกดุมภะของดวงชะตาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากชาวลัคนาราศีธนูมุ่งโฟกัสไปที่เรื่องของการเงินการทอง สมัยมองว่ามันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงของคุณค่ะ ยังมีโอกาสยังมีหนทางในการหาเงิน ในการหารายได้จากช่องทางต่างๆนานาได้มากขึ้นระยะนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับประโยชน์จากการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือ เรื่องของมรดกหลักทรัพย์ที่ทางต่างๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับมาจากคนในครอบครัวจากญาติพี่น้อง จากการจัดสรรปันส่วนนะคะ ไม่เช่นนั้นนะก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่อยู่ในวงการข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ารับตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแทนบุคคลอื่น ที่เขาจะต้องรีไทร์ออกไปหรือเกษียณออกไปลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ เป็นการได้รับมรดกทางการงานนั่นเองและประการต่อมาสิ่งที่ส่งเสริมชาวลัคนาราศีธนูนั่นก็คือเรื่องของการสร้างมิตร การพูดการเจรจานะคะ ระยะนี้จะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ จะเป็นช่วงจังหวะที่คนรอบข้างให้การสนับสนุนเอ็นดูและเมตตาตัวคุณ หากคุณวางเนื้อวางตัวดี หากคุณมีกิริยามารยาทที่ดี รู้จักเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสม ถูกกาลเทศะนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้แต่คนรุ่นเดียวกัน เพื่อนที่ทำงานลูกค้าต่างก็จะเมตตาเอ็นดูและให้การ support ตัวคุณเป็นอย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนู สมัยเองก็อยากจะให้คุณดึงเอาพลังงานดีๆจากดวงดาว เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตและการทำงานของคุณนะคะ ส่วนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศจังหวะนี้ก็จะมีความโดดเด่นค่ะ มรณะหมายถึงทางไกล มรณะหมายถึงทางต่างประเทศ มรณะหมายถึงธุรกิจการค้าที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและความเป็นความตาย คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับยานะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรค หรือแม้แต่สังฆภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมต่างๆ สมัยมองว่าจะมีความคึกคักในระยะนี้ค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยค่ะ สิ่งใดที่ดีก็ขอให้น้อมรับเอาไว้ สิ่งใดที่ต้องระมัดระวังก็ขอให้คุณวางแผนรับมือแล้วก็อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตค่ะ หากชาวลัคนาราศีธนูท่านใดมีเวลา ก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทาน การทำบุญทำที่ใดก็ได้นะคะ จะเป็นการทำบุญกับผู้ยากไร้ ทำบุญตามวัดวาอาราม โรงพยาบาลหรือโรงเรียนก็ได้ รวมไปถึงทำบุญกับบุพการีคุณพ่อคุณแม่ของคุณก็ได้นะคะ บุญกุศลจะได้หนุนนำและเกื้อกูลดวงชะตาค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ